ก็สวัสดีชาวคนผมทุกคนนะครับช่องภูมิมาแล้วมาส่งสาวบีก็เด็ดๆหนุ่มไม่ใหญ่พันดีซีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย โอเคไปดูกันเลย มานี่
หรอจะมานอนกับเราเหรออ่ะ
สาวคนแรกมาอิน มาพิมพ์ก่อนเลย
มาให้บังเอิญมาให้บังเอิญฮิวใจกันครับ ให้หายัง
ชื่อเลยครับ
ให้หายัง เอาก็คนมัน
จะจีบหน่อยครับน่ารักเกิน
มูออนบ่ได้เนาะ ชื่ออะไรครับ ชื่อบังเอิญค่ะ บังเอิญฮิวใจได้ดีมากๆ คุณโคจิก็เหมือนแบบ hurt อยู่ เออ
บอกรักพี่ภูมิได้ปะครับ
มีแต่คน hurt นะในยูทบังเอิญมีแต่คน hurt เป็นผู้หญิงสำรวมบ้างก็ได้นะ
จีบภูมิได้ปะครับฮะพี่สาว
เป็นผู้หญิงสำรวมบ้างก็ได้นะ
ฮะพี่สาวนะพี่สาวสุดที่รัก
ปกติบังเอิญก็ไม่ได้เป็นคนแบบ
มาอินจ๋า
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยพิมพ์พี่ไปตวงไม่เป็นไร
เป็นคนแบบว่าประเจิดประเจ้อขนาดนี้ แต่ว่าเราคิดว่ายูทของเราแบบว่ารับฟังได้ทุกเรื่องบังเอิญก็เลยพูด แต่ถ้าเราพูดไม่ได้
โอเคเป็นคนต่อไป
อ้าวพี่ชิงเนี่ยอะไร
ฝรั่งว่ะ โอ้โห
นอนในนี้แหละได้ดีได้ดี
คนนี้ก็น่ารักอยู่
พอพี่เกดตื่นน่ะหนูก็ยังอยู่เชื่อดิ นอนในนี้แหละ
โอ้โห นี่ก็นมใหญ่ใช้ได้
ไม่ไหวลงก็ได้
โอ้โห สาวเต้นก็มาคนนี้
พี่หนูยังไม่ได้ยอดเลยอ่ะ
ใส่เอวโยกมันเลย
หนูขอยอดหนูเต็มได้ไหมอ่ะ
เต้นโชว์เต้นโชว์ขอเด็ดทิ้ง
ชื่ออะไรครับชื่อโนเนะค่ะ
ปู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 
ยอดเต็ม 12,000นะหนูลงเลย
ปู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 
หนูลงแล้วพี่จะได้ส่งไอ้นี่ไง
ปูปู
พี่จะได้ inbox มาหาหนูได้ไงคะ
เต้นเลยไปดิครับ
ไม่ดีหรอ
โอ้โหใส่เอวเละเลย ไอ้เหี้ยสุดจริง
โยกแรงๆเธอฉันโยกมาประมาณ
ๆแรงแรงแรง ยกขี่สั้นเลย
ชั่วโมงกว่าแล้ว ให้แรงกว่านี้ก็กระดูกหลุดแล้วจ้า
โอ้โหกระดูกหลุดสายห้าพระเจ้า โบบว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 บโอ้โหตูดสั้นเลยสัตว์ เฮียเหยียดแม่ หน้าท้องได้อยู่ โหสาวจีนก็มาวะ ดูท่าเต้น นาวันนานาวันนานาวันนาวันนาวันนานามานานา นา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  วันนาวันนาวันนา ไอ้เหี้ยนี่ รายการหมู่แปด โอ้ยมันเงียบแปลกๆอู้ ตูดโคตรใหญ่เฮีย ฝรั่งวะเฮียฝรั่งโคตรใหญ่
Yes, I'm good, but I'm black bean.
สาวนี้ก็เด็ดอยู่ ฮ่ายมันไม่เด็ดอย่างนี้
เปิดเองได้ เอ้า
สาวแว่น
อะไรวะ
สาวแว่นไม่นอนนะ
แล้วจะพิมพ์มาเพื่อ
สาวแว่นไม่นอนนะสาวแว่นเป็นที่รักพี่ภูมิได้ปะคะ นะสาวแว่นเจ้า
โอ้โห มันคืออะไรไลฟ์คือแบบชีวิตประจำวันเราใช่ไหมโอ้โห
โอ้โหคนนี้ก็เด็ดอยู่ ฟรีม
เฮ้ย ใช่ปะวะ เฮ้ยทำไมของขวัญน่ารักจังเลย เฮ้ย ซ้ำ เฮ้ยของขวัญน่ารัก
สวัสดีค่ะ เราหนาวแล้ว
โอ้โหเราหนาวแล้ว
คนอื่นหนาวเปล่าไม่รู้
คนอื่นหลับเปล่า
พี่มิโม่สวัสดีค่ะก็ได้ไง
หนาวใจพี่ภูมิเลยนะ พี่ชายพี่สาวใบมิ้น
นี่ไง เห็นไหมแล้วดาเราแล้วดาแกหนาวนี่แกเป็นไข้หรือเป็นอะไร อ๋อ อยู่ชั้นล่างไง เมมี่ กลับหรือยังเราอ่ะ ที่นี่ไม่เย็นนะครับ เรียกว่าดึกซะมากกว่า
ดึกไปก็ไม่ดีแต่ดึกที่ใจพี่ภูมิอะดีกว่าเยอะ
ที่นี่คือที่ไหนอะคะ
พี่น้อง
อยู่ชั้นล่าง
ไปใส่ โอ้ยเค็ม อะไรอ่ะ อะไรคือเค็มอ่ะ หนูจะซื้อไปใส่ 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 เอ้ยแต่
หูซื้อสันในโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย
หนูจะซื้อไปใส่ที่ทะเล
กว่าได้ปะ
แต่ว่าหนูเคยเอามาแล้ว
ประมาณ 39 40น่าจะได้
เขิน ว่ามันน่ารักนะ ที่เขาใส่กันเยอะๆอะ
ถุงผ้าขยะวะ
ไม่
ลาใจ
เปลี่ยนชื่อกันป้าพี่วอพี่วอเปลี่ยนชื่อวอลังสิตหนูก็มิวเด็กกระบี่ใช่ไหมกัดพระรามสอง
ใจใจใจ กัดเจียง กัดพระรามสอง กระทืบไปว่ากัดพระรามสอง
พี่ปูสวัสดีค่ะ ฮะ
ชื่อกัดเนี่ย
ไม่ได้คุยกับใคร
บอกรักพี่ภูมิได้ปะคะ
<laughs> ชื่ออะไรครับชื่อกัดครับ
เสียง กัดคนนี้เสียงแหบไว้เฮีย
เอ้ยไม่ได้ชื่อกัดค่ะ ชื่อแสนดี
แสนดีไอ้นั่นแหละไอ้กายแหละไอ้เฮีย
ชื่อแสนดีค่ะ
คือเฮียแสนดีบ้าบอคอแตก
บอกรักพี่ภูมิได้ป่ะคะ ต้องเรียกแซนดี้ก่อนค่ะ
แซนดี้จ๋าบอกรักพี่ภูมิได้ปะคะ เฮ้ยเหมือนนักกล้องกับหูหน้ามืดๆวะ
ป้าหน่อยหวัดดีค่ะ
หรือว่าต้องเปย์2-3 พันหรือไงจะบอกรักพี่ภูมิได้สักครั้ง หรือช่างแม่ง โอ้โหเฮียนี่เต้นนมสั้นเลยเฮีย
เออมึงเอาได้เหรอ
เฮียนี่ตบนมสั้นเลยเฮีย อันนี้เงียบเงียบใส่โต๊ะไปมาไปมาอย่างนี้
นอนตอนไหนอะทุกคน เราจะนอนกันตอนไหน น้องจี๊บสวัสดีค่ะ ตีสอง
แม่เมียว่าไงคะ
ตีสองเท่าไหร่
ตีสองในใจ
ตีสองห้าสิบเก้า
แต่ว่าตีสามอยู่ในใจพี่ภูมิมาแล้วครับโทษที
พี่แพ้
หายไปห้องกีหมดแล้วเหรอ
โอ้โหวันนี้เป่งแดนรูปโคตรเด็ดอะเด็ดปะ เด็ดจริง
เห็นนะว่าฟันหนูมันไม่ชนกันนะ
ฟันหนูไม่ชนกันอะแต่ฟันในใจพี่อะชนในใจเธอนะคุกคุก
อ๋ออาการน่าไปอึบนะ
ชื่อแม่งกวนตีนวะแต่ละคน โอ้โหสาวแว้นกระเด็ด
สัญญาว่า ร้องฮ่าฮ่าตัดเกงใหม่ นี่ไงกางเกงใหม่
โอ้โห ใส่เกงไหม
ถ้าเกิดว่า
เด็ดจริงๆเลยครับยอมเลยครับ
สัญญาว่าถ้าเกิดว่าแทบจะ
หูทาเต้น What do you to mess so la met self self your mess นมเจนจานเพลงสมัยก่อนนะเฮีย เออใช่ ช่างแม่งอะเฮีย โอเคครับชอบ